เบิ่งฉากนี่กูมือ เราบ่เบื่อแหม
เอาพี่น้อง
รู้ว่ามุกมันซ้ำเดิมอยู่แต่การละเล่นอ่ะมันคนละแบบแหมมันบ่ซ้ำกันสักมือแหม
มันลืมเนาะ
เออบางมือก็ด้นสดไป
เอา
บางมือแก้วก็ตบแน่บ่ตบแน่มันก็อยู่ที่คนพาก
เออ
สองมือสองมือนี่พระเอกวัด
อืม
พี่จำหมู่บ้านนี่ไอ้บับ
พาก
หลังจากนั้นฝ่ามือลุกไอ้ฤาษีลุกขึ้นแบกฝ่ามือมาในความในความ
ต่อ
เออในในความของพ่อเนี่ยแต่นึกว่านะ ไอ้วัด
วันนี้วัดต้องบอกให้
ไอ้วัดต้องให้แก้แค้นแน่นอนเลย
อืม
ต้องให้แก้แค้นอีแก้วแน่นอนเลยเพราะอีแก้วตบหลายมือแล้วเพราะฤาษีอันตบฤาษีหลายมือแล้ว
อืม
มันก็ง้างมือขึ้น หลังจากนั้นพระฤาษีตบหน้าตัวหนึ่งบัดมือข่อยก็ไปเองอัตโนมัติใส่หน้าเจ้าของดังโป๊ะนึงตบใส่อันกระทบใส่กับไม้ไหมครับดังปะไปหนึ่ง มันไปแนมหน้าอีแก้วแล่นหนีบัดอีแก้วกับหัวพ่ออีแก้วมัน
บางมือออมแอมจนจนรับบ่ได้ ในตอนนี้บ่ได้เลยหัว
<laughs> เก็บอันเก็บอาการนั่นอิหยังก็เพิ่นหยังก็เก็บ
อืม บ่ได้ มันเล่นไปแล้วมันหัวแหม
เก็บทรงนางเอกบ่อยู่
เออ บัดนี้ อีภาคกับบางคือล่ะ ในท่านใดนั่นยังเกาะ เดี๋ยวนางแก้ว
แก้วมันนี่ได้ได้ลูกแก้ววิเศษ
แก้ว บ่แม่นนางแก้วก่อน
อืม
นางแก้วย่างเขาไปหาพระฤาษีย่างเขาไปหาพระฤาษีแล้วก็ ย่างถอยออกมา ย่างถอยออกมาเดี๋ยวก็ย่างเข้าไปแล้วก็ย่างถอยออกมาอีกมันม่วนน้ำก้นภาค
มันเป็นมุกไหมครับเป็นมุก งาม
โตเล่นนะบ่ปานใดดอก
บ้านนี้
ผู้ผู้ใดเป็นคนพากย์เนี่ย
ฮะ
ได้แค่เบอร์
คนใด
ยายเวอร์
โอ
อีเวอร์เป็น้คนภาคก่อนภาคแบบบ่บ่ได้บ่ได้เตรียมกันก่อนเลยเด้
อ๋อเอาเอาสถานการณ์จริงสดหน้าเวทีไปเลยแม่นบ่
เอาสด แมน คือโตเล่นคือเขามืออาชีพอยู่แล้วแก้วหน้ามากับพฤษีคือเขาเล่นเข้ากันอยู่แล้วปกติแต่มันมีตัวมาหาเพิ่มคือ
ค่ะ
มันมีคนภาค
นั่นครับ
อีภาคกันก็คืออีเวอร์
<laughs>
อีภาค
เบอร์นี่
อีภาคพี่น้องจ๋า
เบอร์นี่รับสองมือแล้วเบอร์
อีภาค
อีเวอร์ตายสองมือแล้วจะ
อะ
ตายสองมือแล้ว
เป็นยัง
ในคลิปนี้ผู้ใดอยากรู้ว่าอีภาคเป็นไผมาฟังเอาเด้อพี่น้อง
แมนบออีภาคสิมีบ่ซ้ำกันจากมือ มือขึ้นกับพระเอกวัดภาค คืออย่างนี้เสียงพอหลอดน้ำบอกมาขึ้น
มันเผยว่า นั่น
เออ แต่ว่า คนที่ภาคเนี่ยอาจจะรู้สึกคือเวอร์
นั่นครับ
นางใจ inner ของแงงนางก็แบบเสียงต้องเต็มครับ นั่นแน่นั่น
คือว่าจะเต็มแห้ง
อืม
ว่าแปลกใจเลยว่าถือว่าเปลี่ยนมาล่ำเก่า
แม่น
ล่ำกระมวลอันกระมวล
แล้วก็แล้วหลังภาคเรื่องมวลครับ
เออไปรับน้องอยู่
แล้วพญาเป็นไหม
อ๋อ
เออไปรับน้องจะทันแล้ว
แต่ผิดอย่างเดียวแล้ว นอนบลุก
<laughs> เสีย
บอกคือ
เสียเสียอย่างเดียวนอนบ่ลุก
นอนบลุก
ไปปลุกมาขึ้น เวอร์ ฮอดจากกันเนี่ยอย่าต้องลุกเด้อ อ้าวบ่มีเสียงว่าสนิทอ้า
มันมีเสียง นั่นว่ามีเสียง
นั่งบ่มีเสียง
คือแบบ เอฟ ซี เอฟ ซี รอถากอะ
อืม
ถากเวอร์ต้องมาผากใช่ไหม
มัน
ถ้าบ่ได้เวอร์บ่ผากนี่ ฤาษีกับแก้วก็เล่น เล่นอยู่แต่มันกอยแหมมันเล่นกันเองแหม
มันปล่อย นั่น
มันต้องมีคนผากอ่ะ
จะให้วัดมาปักอันภาค
ก็เลยให้วัดวัดโดดมาผากแทน
อืม บางเนียน หลังจากเริ่มนอน ก็เสร็จสับแล้ว เจะเบิดแล้ว ใส่ผงาใส่ก่อนพลังน้ำมันก็เลยฟังมวน
อืม
บอกง่ายว่าเป็นฉากเป็นเป็นฉากที่
เป็นจุดขาย
เป็นจุดขายแล้วก็ฉากฉากนั้นเป็นฉากไงของเรื่อง
อีกฉากหนึ่ง
ต้องถกข่อยยังบ่ทันได้อาบน้ำเลย
ผมครับ
เอา
อืมพี่น้องจ๋า
บาเมีย
บ่อาบข้าวเดียว
อยู่ใส่น่ะอยู่รถเลย นะกินข้าวมันคำแล้ว
แล้วฉากนั้นเป็นฉากที่เล่นโดน เล่นโดนแต่ก็บ่เบื่อ
เล่นเล่นโดนแต่ว่าเบื่อ
บ่เบื่อ มันฉากที่บ่เบื่อ
คนพากย์สนุกคนเล่นก็สนุกนำบัดนี้คนเบิ่งบัดทีเนี้ย
แล้วเอาคนข้างหน้าอยู่ด้วย
ห้องน้ำรถ
อาคนคนม่วนก็คน
หน้าเวทีคือแบบให้สนใจ
หัวแบบป๊า
คนเบิ่งก็ม่วนไปนำหั้นน่ะเนาะ
ด
ไม่ยินในหัวจะน้ำตาออก
<laughs>
เด็กหน่อยอันบางคนเด็กหน่อยจะเสียมาก
น้องเต้ยเอาจานมาให้อ้ายกินข้าวด้วยลูก
จะไปเบิ้ง จะไปเบิ้งคลิปหลายๆคลิปหรอกเขาทารีแอคกัน อันมุมมุมอันที่ว่ามาเบิ้งกันไปหัวจนซักอยู่ช่องใดว่าห้องกัน
<laughs> นมเด็กนมโรงเรียนเด็ก
มันมองยังกัน
เออ
อยู่ในรถกับมีตัว
กินตอนนั้นแช่เย็นๆนะ เอาไปกิน
บ่หมายถึงว่าอยู่ในอยู่ในรถกับมีเหรอ ปลาเหมียวใครมาอีกบ่
บ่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 
เหมือนปลาแดก
กินได้ส่งกับพ่อแล้ว
เอาสั่นลูกมากินลุ้นหมู
ที่ส่งอะไรแม่
ผู้นี้มาลุ้นหมูพี่น้อง
อีปาม
อืม
ตอนกูนอนมีคนมาตบขากู
ผู้ใดล่ะ
บ่รู้กูสะดุ้งตื่นขึ้นมา กูว่าแม่นอันว่าแม่นเอมี่ แล้วก็สิว่าขาบ่ทับกูก็บ่แม่นบ่แม่นขามึงพร้อม มึงตบปุ๊บ
เอาเลยเอาเลย มีอย่างลึกลับ
ร่างมึงละเมอร่างสองของมึงหรือเปล่ามาตบขากู
อืม
มึงถอด
หลังสองคอยอีกแล้วที
มึงถอดร่างมาแม่นบ่
บอกขมวนแล้วว่าเนี่ย อีกสองคนไปยังอยู่แล้วว่ะ
เออ
หลัง
เอาพี่พี่เต้ยไปรับพี่ลูกตาลซื้อลูก
ยังก่อน
มา
แล้วว่าอีกสองคนอยู่ในรถเห็นขาที่ยังอยู่ในรถ
เดี๋ยวแม่ไปปล่อย
ก็ตอนไหน
เศร้า
เออเนาะมื้อเช้าเนี่ยพอหมอดว่าอีกสองคนอยู่ในรถ
ว่ามึงเข้าไปว่ามึงไปนอนในรถแล้วว่าอีกสองคนอยู่ในรถ
บ่
วันบ่แม่นบอกกดบ่เดียวจะย่าคนคนลูกหลาย
เลยว่าน้องมะลิมานำบ่เดี๋ยว
เออแล้วว่ามันเป็นของมาลีนะ
แม่เพิ่งเฮ็ดบ่ครับนี่สม
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแต่
ว่า สมสดอยู่
แต่ว่ามันมันมันก็เป็นแปลกๆเลยเพื่อกระท่วง
สมสดกินได้เลยจ้ะ
แล้วก็เจ็บคอตลอดเลยช่วงนี้ เจ็บคอ
มึงเห็นอาจารย์อาจารย์เบียร์บอกว่า
อืม
มึงบอกว่ามึงปวดคอมึงก็ไปนวดสิ
ข้อตกหมอน
ถ้าวันนั้นน่ะมึงบอกว่ามีคนมาขี่คอมึงมึงลองเอาเงินไปชั่งน้ำหนักดูถ้าน้ำหนักมึงเกินคนนั้นน่ะเออน่าจะใช่ก็นะถ้าน้ำหนักมึงเท่าเดิมอะไม่ใช่มึงต้องไปนวดมึงปวดคอ
บ่มีดอก
แล้วบอกว่าสอนบ่อยคนงมงายนะ
อืม
อืมซ้อมเรื่อง
เออ
เชื่อเรื่องบาง
นั่นแหละ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
อืม
เนาะ
แอน
ค่ะ
สิ่งรักสิ่งรักสิ่งรักษาหลาย
ว่า
พ่อปู่แม่ย่า พ่อย่าแม่ปู่
ว่าอะไรก็ช่างนั่นก็ถ้าในนั้นเรื่องก็โจ๊ะจริงนางผู้ใดร้องเองก็
ไอ้วัด
บ่
แล้วก็ตดมันลอยตามลมเพลมาดมมาสีแม่มันอันนี้ไอ้วัดเพื่อน
หัวมัน
ห้องเออ
เอออันนี้หัวเองเอาค่ะ
<laughs> มื้อวานนี้ก็เรื่องตดมื้อนี้ก็มีเรื่องตดอีกพี่น้องเอ้ย
แต่ละมือ
ก็ของห้องเอง
อ่ะเดี๋ยวแม่ปล่อยนะครับ
เอาแล้ว
เขาไปใส่ก็บ่ได้
หูเลยว่าไอ้ไผ อันนี้มันก็ไผ่หวานบ่คือครับนี่
แม่นค่ะ อันไผ่อิหยังก็กิมซุงแหม
มันมันมันกินสดได้เลยเนาะ
บ่บ่นี่กินสดบ่ได้จ้ะ
มันสดบ่ได้ติ
บ่รู้ว่า
มัน
พันธุ์ใดบ่กินสดได้พันธุ์นี้กินบ่ได้นะ
มันมันสิมีอีกพวกหนึ่งเด้ก็ไผ่หวานแต่ว่ามันกินสดได้นะครับ
อันนี้มันขมแหมอันนี้มันขม มันจะมีพันธุ์ที่กินสดได้จ้ะแต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันขมค่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้
เป็นจังหวะ
เดี๋ยวไปสำรวจ ทางลำเพื่อนโชว์กับฝากให้เด้อพี่น้องครับไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพื่อนโชว์ออนไลน์ยี่สิบห้า
อ่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่สามหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมพบกับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมสาวน้อยซอฟอ่า
ซอเผาเคย
ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม ปรับสคริปต์ไปแล้วเรียบร้อยครับ
เสด็จ
อ่าโอเค
ตัดเขาลำเลือง ประมาณเที่ยงคืนครึ่งตามวงใหญ่เลยนะครับ
อ๋ออ่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อผู้ใดอยากเข้ากลุ่มปิดก็ทักไปที่เพจอิหยังเกาะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต
สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทั้งสองเพจครับ
จ้ะได้ทั้งสองเพจเด้อพี่น้องจ๋า
ครับ
พบพรคลิปใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ